ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เหมือนเดิมเจอกับกบดำอีกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกบดำนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ตลอด นะครับ ก็ กบดำก็ มันนำเสนอรถออฟโรดในสิ่งที่เราชอบ ก็แบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชม แล้วก็ได้ดูแนวทางนะครับ อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างตรงนี้กบดำก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ วันนี้กบดำมาอยู่ที่ RX เหมือนเดิมนะครับ RX 4x4 ต้องบอกว่าวันนี้มีรถ ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ รูปทรงของมันนะครับ Toyota คำว่า Toyota นะครับทำอะไรก็สวยนะครับ โดยเฉพาะคันนี้ แล้วก็ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับ เจ้าไทเกอร์นะครับ ต้องบอกว่า ลงตัวนะครับ แล้วก็สวยงามแล้วก็มันอาจจะเป็นแนวทางหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูว่า รถตัวนี้พอมาทำมันก็สวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝาก สินค้าออฟโรด ADM นะครับทุกคลิปนะครับฝากตลอด สนใจก็ในแบรนด์ ADM ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory ไม่ว่าจะเป็น winch เป็นมอเตอร์ เป็น air lock เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ติดต่อ ทักเข้ามาได้กบดำนะครับ หรือตัวแทนของเขาทั่วประเทศก็ได้นะครับสำหรับ RX ก็สามารถสั่งได้นะครับ หรือออฟโรดชั้นนำก็สามารถสั่งได้นะครับ แล้วก็พริกทอดละแหลกไปดูกันเลยดีกว่าผมให้ดูด้านหลัง แต่งเรียบๆนะครับ เป็นไงเพื่อนๆ โอ้โห ไม่ยังหล่อผมบอกแล้วนะครับ กบดำมันอย่างที่บอกดูรถอะไรก็หล่อนะครับ ก็มันหล่อเราก็ต้องบอกว่าหล่อนะครับ ถ้ามันไม่หล่อเราจะบอกว่าหล่อมันก็ยังไงอยู่นะเพื่อนๆเนาะก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็กบดำก็นำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันไปดูกันเลยดีกว่าเนาะโอเคครับ โอเคครับมาดูกัน เดี๋ยวกบดำให้ดูโดยรอบก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆตามคอนเซปต์เนาะ ตัวนี้จะเป็น Tiger นะครับ4ประตูนะครับจะเป็น เครื่องเดิมก็คือเครื่อง KZ นะครับซึ่งต้องบอกว่าณตอนนี้นี่ ADM เขาดีเห็นไหมครับนี่มีแบรนด์ ADM ด้วยนี่2อันเลย นะครับสปอตไลท์ สว่างมากครับแล้วก็ winch ADM รุ่นตะเกียบแดงนะครับ 12,000 ปอนด์ เชือกตอนนี้กำลังมาแรงเร็ว เร็วทะลุมิติ โปรโมทหน่อย นะครับเดี๋ยวให้ดูโดยรอบก่อนวันนี้เจ้าของอยู่ด้วยเดี๋ยวผมให้คุยกับเจ้าของด้วย <laughs> เจ้าของบอกผมไม่ค่อยถนัด <laughs> ไม่เป็นไรพี่
Nope.
<laughs> นะครับก็ต้องบอกว่าคันนี้ จริงๆแล้วเป็นรถ ของพี่ชายท่านหนึ่งนะครับที่ก็รู้จักกันอยู่นะครับ จริงๆพี่เขาเป็นรถของเขาอยู่แล้วนะครับเขาเอามาเก็บ รายละเอียดต่างๆแต่คันนี้ไม่ค่อยได้ออกสื่อนะพี่เนาะ ไม่ค่อยออกสื่อนะครับ แต่วันนี้กบดำเอามาออกสื่อให้เพื่อนๆได้ชมแนวทางว่าไทเกอร์อาจจะดูด้านข้างนะครับ ไทเกอร์ ต้องบอกว่า เห็นไหมครับ ตัดตูด ลงตัวมากเพื่อนๆนะครับความสูง กับตัวรถนะครับยางแม็ก ถือว่าคันนี้ มันมองเรียบๆจริงๆนะครับเพื่อนๆแต่มันมองดูแม่งมันสวยอ่ะ ขับแล้วมันเท่ตามแบบอัพรถ นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ทรงนี้สวยครับ Mighty X Tiger D4D นะครับด้วย body ของรถที่มันไม่เทอะทะ ต้องบอกว่าหล่อครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาให้ช่างแบงค์อธิบายให้ฟังแล้วครับว่าคันนี้ เราทำอะไรลงไปบ้างแล้วเดี๋ยวคุยกับพี่เจ้าของด้วยนะครับว่าทำไมถึงได้แต่งรถได้หล่อขนาดนี้นะครับ หล่อจุดๆนะฮะ กบดำดูคันไหนก็หล่อหมดอะนะ
นี่บ้าหรือเปล่า
<laughs> ก็มันหล่อจริงๆอะเพื่อนๆอะเพื่อนๆดูด้วยตาเปล่าครับทรงประมาณนี้กำลังน่าใช้ครับ ไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยเกินไปแมทกระยาง ยางบาดะลายนี้ก็อย่างเท่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาคุยกับช่างแบงค์ดีกว่าแบงค์เว้ย พี่ดุ้งสวัสดีครับพี่นี่ครับเจ้าของรถครับนี่ได้ข่าวว่าคันนี้
สวัสดีครับ
หายไปนานพี่แล้วจะยังไงถึงได้กลับมาอีก
คิดถึงครับก็เลยเอากลับมาครับ
คิดถึง กลับมาปลุกมันอีก
ใช่ครับ
รถของรักอะพี่เนาะ
ครับผม
นี่ พี่ดุ้งแต่งรถได้สวยมากต้องบอกว่า คือมันอาจจะมองดูไม่เวอร์วังอลังการนะเพื่อนๆแต่มันลงตัวครับมันไม่เลอะเทอะผมใช้คำนี้นะ ลงตัวไม่ว่าจะเป็นกันชนเป็นอะไรเนี่ยเราใส่เข้าไปจริงแต่รถมันไม่ได้แบบ เขาเรียกบางคันเนี่ยมันก็เยอะเกินเนาะแต่คันเนี้ยขับไปจีบสาวสบายพี่ดุ้ง นี่ขับหน้าผ่านหน้าอะไรนะ
ครับ
เรียกเด็กขึ้นมาได้เลย พี่ดุ้งตัวนี้เป็นรถอะไรครับ
ไทเกอร์ครับ
ไทเกอร์ตัวเครื่อง KZ ป่ะ
ตัว EFI ครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเครื่อง KZ
อ๋อ
ครับ
EFI นี่มันเครื่องอะไร 3L อ่ะ
เครื่องตัว 3,000 ครับ
3,000 ตุ๊
เครื่องตัวแรกครับ
อ๋อโอเค
5L
ตัว 5L
5L เออ 5L เอออ๋อแต่เรามาเปลี่ยนเป็น
ครับ
KZ
ใช่ครับ
โอ้สบายเลยพี่วิ่งมันเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับเดี๋ยวให้ช่างแบงค์อธิบายให้ฟังนี่พี่ดุ้งก็เจ้าของนะจริงๆพี่ดุ้งเป็นคนที่แต่งรถได้สวยมากครับกี่คันกี่คันเห็นก็สวยหมดเนาะ
ใช่
แล้วตอนเขาขายก็เสียดายนะ
คือ
สมัยก่อนนะ
พี่ดุงเนี่ยเป็นคนที่ว่าทำอะไรทำสุด
ใช่ใช่
รถแต่ละคันนี้สุดทุกคัน
คือซื้อรถพี่ดุ้งไปนี่แม่งไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
<laughs> จริงๆนะเพื่อนๆ โอเคนี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งจริงๆพี่ดุ้งมีอีกคันไหมเมื่อก่อนเนาะ
มีครับ มี Toyota Mighty
อ่า อ่า
4 ขอ
ยังอยู่ไหมพี่
ขายไปแล้วครับ
ขายไปแล้วนะ <laughs> ใครซื้อไปแล้วโชคดีที่ผายเลย <laughs> โอเคแบงค์เดี๋ยวคันนี้ยังไงเรา จัดทรงยังไงเอ่ย
ก็คือคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือสไตล์เรียบๆง่ายๆ
ไม่มีอะไรมาก เรื่องง่าย
แต่ให้ดูดีนิดนึง
แต่พี่เห็นเขาจัดเต็มนะ ไม่ธรรมดานะอย่างช่วงล่างด้านหน้านะแบงค์ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ปกติตัวนี้มันก็เป็นรถโฟร์อยู่แล้วใช่ไหม เมื่อก่อนอะแ
ใช่
รถโฟร์
ต่เป็นปีกนกพี่เนาะ
ใช่ครับ
เราก็เลาะช่วงล่างทิ้ง
ใช่เอาปีกทิ้ง
ปีกทิ้ง
เบื่อปีก
เบื่อปีกมาเล่นขาดีกว่า
เราใส่แข่ง
<laughs> ขาใหญ่กว่าปีก
ใช่ครับผม
แต่ด้านล่างนี่เราก็ วางคานใช่ไหมแบงค์
ใช่ครับวาง VX80 ครับ
คันนี้ขึ้นงานที่ RX ทั้งคันป่ะ
ทั้งคันครับ
นะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องดูบอกก่อนว่ารถคันนี้ทำไปนานแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้พี่ดุ้งก็เข้ามาเก็บรายละเอียดบางจุดต่างๆเนาะ
ใช่
คันนี้เป็นคาน VX ใช่ไหมแบงค์
ใช่ครับ VX80
เพื่อนๆก็ดูนะครับนี่เป็น แต่ว่า เขาทำไปนานแล้วนะครับตอนนี้ก็พอดีกบดำเห็นว่ารถมันน่าสนใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ให้เพื่อนๆได้ดูว่ารถตัวนี้มันก็แต่งสวยนะเผื่อใครสนใจจะเอาไปเป็นแบบอย่างก็ไม่ห่วงกันเนาะ
ไม่ห่วง
ครับนี่เปลี่ยนใหม่นี่แบงค์
ใช่ครับ เก่ามันเป็นธรรมดาครับงี้เราเปลี่ยน Pro Speed ตัวใหญ่ให้เลย
โหปึ๊กเลยเนาะ
ใช่
การสะบัดนะครับ Profender ใช่ไหม
Profender ครับ
ช่วงล่างก็จะประมาณนี้นะครับแหนบยกนิ้วแบงค์
อันนี้เป็นแหนบยกซี่ครับของ ARB
แล้วที่เข้ามาพี่ดุงเข้ามาทำมาเสริมอะไรวันนี้
ก็คือเปลี่ยนหนึ่งเลยเปลี่ยนกันสะบัด
อ๋อเป็นการสะบัด
เปลี่ยนกันสะบัดเปลี่ยนโช้ค
ครับ อ๋อเป็นโช้คด้วย
ใช่สี่ต้นเลยครับ
ยางด้วยนี่
ยางด้วย
เดี๋ยวดูไปดูโช้คดูยางกันนะครับ ดูยางก่อนนี่ยางของอะไรแบงค์
บาดักครับ
ตอนนี้กำลังฮิตมากเนาะ
ยอดนิยมเลย
แล้วก็ตะกุยดินถือว่าโอเคนะ
ถ้าเป็นขี้เลนนี่คือไม่อายใครอะครับ
เพราะเห็นคลิปที่สะพานลาวเพื่อนๆเห็นรถพิชาติยางตัวนี้นะ
ใช่ครับ
ครับ เพื่อเขาจะเป็นสปอนเซอร์กบดำบ้างโปรโมทเขาหน่อยนะครับ
ไง
เจ้าของแบรนด์ก็เป็นสปอนเซอร์กบดำได้นะครับ
<laughs> ครับ
บราดะนะครับไซส์อะไร
สบาย ไซส์36ครับ35แต่มัน oversize เป็น 36ครับนี่ไซส์35นะ
อ๋อเหรอ นี่ไง35 10
ใช่แต่ถ้าเทียบกับยาง36แล้วเท่า36เลย
อ๋อ
36 Maxxis อะ
ครับ นี่ครับบาดะนะครับ แล้วก็ เป็นสปอนเซอร์กบดำได้นะ เนี่ยกบดำ แล้วนี่แม็กลบอะไรเอ่ย
อันนี้ลบ 30
25 30เหรอ
ใช่พี่ดูดิ
อ๋อเหรอพี่มองนึกว่า25
แต่หน้ามันตัดไงหน้าก้านมันหน้าตัด
ก็เลยมองเหมือนไม่ลึกเนาะ
ใช่ครับ
ก็ยื่นประมาณนี้เพื่อนๆไม่ได้ยื่นเยอะนะครับ กำลังสวยยื่นกำลังสวยนะฮะ ดูด้านหลังครับ แล้วก็ มาทำอะไรอีกแฟงมาเปลี่ยนโช้คอ๋อทำซุ้มโช้คใหม่
เปลี่ยนโช้คสี่ต้น ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เลือกสีดำเลย
สีดำครับ
ก็มอง
เน้นเรียบๆใช่
เรียบๆเนาะก็มองดูกลมกลืนดี
ใช่
นะครับ อย่างที่กบดำเคยถ่ายหลายรอบนะครับสำหรับ RX นะเขาก็งานเขาต้องบอกว่าแข็งแรงครับไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่างๆนะเพื่อนๆ แล้วที่กบดำชอบและนำเสนอตลอดเวลาก็คือสไตล์แบบเนี้ย ผมว่ามันแข็งแรงครับมันรัดล่างรัดบนนะแบงค์เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นงานยุคแรกๆก็ ยังถือว่ายังไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่
9 ปี8 ปี9 ปีที่แล้ว
ประมาณ 8-9 ปีที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เขาพัฒนาไปแล้ว เขาก็จะทำดูเก็บงานได้ เรียบร้อยกว่านี้ เพราะรถคันนี้ทำไปนานแล้วเนาะ
นานมาก
แล้วมีอะไรแบงค์มีอะไรมีตรงเตงหลังก็จะเป็นสไตล์ซูเปอร์อยู่เนาะ
ขาไก่
เฮ้ยไม่ซูเปอร์ RX แหมถ่ายซูเปอร์จนติด ขาไก่นะครับก็เป็นงานของไอ้เขานะครับ แล้วก็มีนี่พี่เห็นนี่
เสริมบันไดข้างเก่าไม่มี
อ๋อนี่ก็มาใส่ใหม่
ใส่ใหม่ครับ
แล้วกันชนนะ
กันชนเก่าเป็นสีขาวก็เอาไปทำเป็นสีดำใหม่
อ๋อแต่ยังเป็นตัวเดิมอยู่
ใช่
นะครับเพื่อนๆดูครับ กันชนตัวนี้นะ ถึงจะมองกี่ปีมันก็ยังมองดูมีเอกลักษณ์เนาะ มันก็มีมนต์ขลังเลยพี่ดุ้งนะมันยังมองดูสวยงามอยู่นะครับเพื่อนๆไอ้สามเขาเนี่ย
ใช่
บางคนก็ว่ามันโบราณไปแล้ว แต่มันอยู่ที่ความชอบและอยู่ที่เราจัดรถนะครับและรูปทรงของรถด้วยนะครับอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูกันชนมันก็จะมองเก๋นะ
อันนี้รุ่น limited นะ
ตัวใหม่ใช่ไหม คือ
แคบไหม
อ๋อไม่แคบ
เทียบกับฝ่ามือ
ฝ่ามือหนึ่ง
เพราะปกติอะกันชนทรงเนี้ยมันจะใหญ่
ปกติมันจะใหญ่
ใหญ่กว่านี้
อ๋อ
เจ้าของไม่ชอบ ตัดซะ
พี่ดุ้งบอกว่า
ตัดมันเลย
แต่พี่ดุ้งแต่งรถสวยอยู่แล้วโหต้องไม่ต้องไป
ใช่ อ่า
นั่นแกเลยแกมองรถออกว่าทำแบบไหนให้สวยเนี่ยคนแต่งรถเป็นอ่ะ
แล้วมีนี่อีก
มันจะดูสมัยใหม่เลยพี่นะเข้ารูปดิ
ใช่ครับ ตัดออกครับ
แล้วนี่เขาบอกเจ้าของรถบอกว่า
เจาะรูครับ
กันชนมันหนักทำไงดี
ทำไง
เจาะอีก
พี่นี่ก็เป็นนี่ความคิดพี่ดุ้งก็ถือว่าโอเคนะทีแรก
ใช่
พี่เห็นตั้งแต่แรกแล้วนะเพราะปกติกันชนตัวนี้มันจะไม่มีอย่างนี้
ไม่มี
เนี่ยดูพี่ดุ้งเขาก็
เจาะ
ให้แบงค์เจาะให้มันดูมีมิตินะครับ
ลดน้ำหนัก
แล้วมันเก๋ด้วย มันมองดูจากกันชนที่มันรุ่นโบราณโบราณพอเจาะปุ๊บมันก็มองแบบสมัยใหม่ขึ้นนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ไม่เหมือนคันอื่น
ใช่ใช่พี่เนี่ย ก็มองดูเท่ขึ้นอ่ะ นะครับ มีใส่ไอ้นี่ด้วยนี่ ADM ของเรานะครับ
ใช่ใส่ไฟสปอตไลท์ใหม่เปลี่ยนวินใหม่
โอ้ได้ค่ะ ได้ข่าวว่าสว่างนะดูเลยนี่
โอ้สว่างตาแตก
สวยครับเพื่อนๆนี่แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็ต้องวินเนาะ
วิน ADM
อันนี้ก็มาจัดใหม่เหมือนกัน
จัดใหม่ครับตัวเก่าโยนไปอยู่นู่นแล้ว
ทิ้งหรือว่าไง
อยู่รถผมแล้ว
<laughs> ไอ้แบงค์ยึดไปแล้วไม่รู้ ไอ้แบงค์ยึดไปแล้ว
ออฟรถเอื้ออาทรนะ
แล้วออฟโรดเอื้ออาทรอ๋อนี่ออฟโรดเอื้ออาทรนะครับอาศัยอันนู้นอันนี้มาโยนใส่เข้าไป
ใช่
โอ้แม่งน่าสงสารไปฮะเอ้ย
คือตอนแรกรถพี่ดุ้งอ่ะจะให้เอาวินธรรมดาเพราะเขาไม่ได้เที่ยวหนักใช่ไหม
อ่า อ่าอ่าอ่า
อันนี้พี่ดุ้งบอกว่าใส่ทั้งทีอ่ะ ให้มัน top ไปเลยเลยใส่ตะเกียบแดงให้
อ่าอ่า โอ้ตัวนี้เหลือเลยพี่ตัวนี้เร็วด้วย
ครับ
แล้วราคาก็ไม่ได้สูงมากครับเพื่อนๆกบดำแนะนำเลยนะครับ ADM แล้วก็รูปทรงก็สวยงามเพื่อนๆเห็นไหมนะครับไฟเฟยเขาก็สวยนะ
ใช่
แล้วยิ่งมาอยู่กับรถที่มันสวยๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูฮะ ดูฮะ ดูด้วยตาเปล่านะครับ แล้วเชือกก็สบายแล้วพี่เนาะดึงเดิงสบายนะ โอเคด้านหน้าประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะฮะ นี่วันนี้พี่ดุ้งอุตส่าห์เสียสละขับรถมาให้กบดำถ่ายเลยเนี่ยขอบคุณพี่ดุ้งมากพี่
เอาเข้า
ใครสนใจอะไรอะไรต่างๆนะครับนี่มาที่ซื้อร้านพี่ดุ้งได้นะพี่ดุ้งชื่อร้านอะไร
เกรียงไกรพดุงกิจครับ
มีเพจมีอะไรพี่
มีครับมี
เพจอะไรพี่
เดี๋ยวผมจำไม่ได้
เอาจำ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์พี่ให้เผื่อเพื่อนๆสนใจอะไรตัวนู้นตัวนี้นะครับพี่ดุ้งก็ขายอะไรอยู่ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะโทรสอบถามดูนะครับ
ครับ
แต่คันนี้ไม่ขายแน่นอน
ไม่ขายครับ
จริงป่ะพี่
จริงครับ
จริงนะเพราะคันนี้น่าจะเป็นคันที่รักนะครับเพราะอยู่นาน โอเคมาดูด้านหลังด้านหลังเป็นคาอะไรแบงค์
คานพาโดครับ
นิวพาโด
New Prado
ใช่ครับ
อ้าวทำไมต้องใช้ New Prado ไม่ใช้ VX เพราะว่า
เบาครับ เบาเล็กแล้วก็ลูกเฟืองออกตรงกลาง
อ๋อ ใช่ใช่นี่เฟืองออกตรงกลาง
ใช่
นะครับ โอ้คานมันจะราคามันเท่า VX เลยเหรอแบงค์
ไม่เท่าครับ
แล้วเราทำไงเสริม spacer
เสริม spacer เอาครับ
อ๋อก็ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม
ไม่มีปัญหาอะไรครับ
แต่มันดีอย่างลูกเฟืองลูกหน้ามันใช้กับทั่วไปได้เลยใช่ไหมลูกหลังเนี้ย
ใช่ครับใช้พวกตระกูลโตโยต้าได้หมดเลย
วิโก้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะเพื่อนๆเนาะ
ใช่
ใครที่ต้องการเพลาตรงคานตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับและที่สำคัญมันสามารถโยกลูกหน้าไว้ลูกหลังได้ถูกต้องไหม
โยกได้เฉพาะลูกครับ ตัวเฟืองมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่เฟืองหาง่ายครับพาโดอ่ะเพราะว่าใส่ตระกูลโตโยต้าได้หมดเลย
เฟืองมันหาง่ายนะครับ ต้องบอกกับรถคันนี้ทำไปนานแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้พี่นุ๊กก็เข้ามาอัปเกรดเปลี่ยน ระบบต่างๆเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรพวกนี้ครับจัดทรงให้มันเต็มขึ้นนะครับมัน
แล้วก็มีย้ายโช้คหลัง
ย้ายโช้คหลังใช่ไหม
ย้ายโช้คหลังมาไว้ข้างหลังคู่เลยเหมือนตระกูลอีซูครับ
อ๋อพี่ไปสังเกตเพื่อนๆดูนะ
อยู่หลังสองต้น
ย้าย ไม่ได้ไฟกันใช่ไหม
ไม่ได้ไฟครับ
นะครับดูไกลๆนะครับเนี่ย อยู่ข้างหลังคู่เลยนะครับ แล้วมันให้ตัวที่ดีกว่าไหมหรือว่ายังไง
ให้ตัวดีเหมือนเดิมครับ
อ๋อ
แต่คือที่เอาไว้ข้างนอกคือเราใส่โชคเราใส่โชคดีเงี้ย
โชว์ด้วย เราไม่ให้คนเห็นก็ยังไงอยู่
ต้น เห็นแค่ต้นเดียวเงี้ย
ใช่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 
เนี่ยทีนี้เห็นสองต้นเลย
แล้วแหนบหลังใช้ของเดิมหรือว่าไงแบงค์
ไม่ครับไม่เอา ARB เหมือนกันครับ
อ๋อลืมถามแล้วข้างหน้า AAB ไหม
ใช่ครับเป็นตัว7เซนข้างหน้า
บอกใคร
ข้างหลัง6เซน
ผมบอกเลยใครซื้อรถต่อพี่ดุงเนี่ยแม่งโคตรคุ้มเลยคนที่ได้ไปนะไอ้คันที่แกขายไปแล้วโคตรคุ้มพี่ <laughs> นะครับ
เหมือนได้ช่วงล่างฟรีครับ
แล้วพี่ดุงทำเต็มหมดอ่ะของดีหมดด้วยเวลาทำอะไรนะโอ้โหสุดยอด นี่ Profender นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับด้านหลังก็ประมาณนี้เพื่อนๆดูทรงรถคันนี้ไม่สูงมากนะครับ ยาง35นี่แม่งโคตรลงตัวเลยนะครับแล้วก็มีการตัดตรงตัดตูด คือเขาเรียกผมใช้คำว่า match อ่ะมันมองดูแล้วมันลงตัวครับ เพราะกบดำแนะนำเพื่อนๆเรื่อยเวลารถถ้ายาวถ้าก็คิดไม่ลงตัวให้ตัดตูด แต่บางคนก็ชอบแบบเดิมๆไง
อืม
ก็ชอบใครชอบมัน ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องดีกว่าแบงค์นะครับ
ได้
ได้ข่าวว่าเหยียบมันเลยพี่ KZ เหยียบมันเลยดิ
มันครับ
แล้วจะอัพอะไรอีกไหม
ก็ย้ายหม้อน้ำไว้ด้านหลัง
เห็นว่าจะมาน้ำ อ๋
แล้วก็เปลี่ยนอินเตอร์หน้าใบหนึ่ง
อจบแล้วพี่เอามาน้ำ
ครับ
นี่
นี้ดิ ฮะ
รายละเอียดเยอะขนาดไหนดูข้างในดิ
เพื่อนๆดู
อดีตเคยเต็มนะ
ตอนนี้
เบื่อถอดออก
<laughs> มีเครื่องเสียงด้วย
ดูภายใน
ดูครับเพื่อนๆดู
เก็บทุกเม็ด
บอกแล้วใครซื้อรถพี่ดุงไปอุ้ยดูเบาะนี่
อ่า
โอ้โห
มาธรรมดาที่ไหน
โอ้โหสุดยอด
พวง
ครับ
มาลัยนะเก็บ
เพื่อนๆดูครับและของดีหมด
ของแท้ด้วยนะ
ของดีหมดนะครับของแท้ของดีหมดนะ พี่ดุง
ครับ
ถ้าเบื่อบอกผมนะพี่
ครับครับ
<laughs> นะครับนี่ ทุกอย่างต้องดีหมดนะครับของพี่ดุงนี่ทุกอย่างต้องดีหมดนะครับ ภายในบอกแกเก็บดูนี่ คู่นี้ก็หลายตังค์แล้วครับ <laughs> โอเคประมาณนี้ครับ คันนี้มีแอร์ล็อกมีอะไรไหม
อดีตเคยมีแอร์หลังแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วอนาคตไม่แน่
ตอนนี้ ไม่แน่แต่ผมว่าจัดอยู่แล้วพี่ดุ้งจัด
<laughs>
ครับ
อยู่แล้วแหม
รอใส่อยู่
รอนะพี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูครับจาก 3L จาก 5L ก็มาเป็น KZ อ๋อนะครับ KZ วางที่ไหนที่นี่ป่ะ
ที่นี่หมดเลย
อ๋อคันนี้ทำที่นี่ทั้งคันนะ
ใช่
โอเคครับเพื่อนๆก็ดูคอนเซปต์ไปครับ5L วาง KZ เกียร์ 5L
เกียร์ D4D
ฮะ
D4D อ๋
ครับไทเกอร์ตัวโฟ
อใช้เกียร์โอเคพี่เกียร์ D4D ก็ไม่ต้องเป็นไฟฟ้านะ ใช่ไหม
ใช่เป็นปอปลา
ระบาย ตัวนี้เราทำการอะไรแบงค์วาง KZ
วาง KZ เสร็จก็
เซตอะไรบ้าง
เซตโบเซตปั๊ม
เซตโบเซตปั๊ม
ใช่ โบ
โบ ของอะไร
TF06 ครับ
โอ้ลงตัวเลย TF06 นะพี่ดุ้งขับมันไหม 06กับ
มันครับมัน
5 F5 เป็นไงพี่ผมว่า06น่าจะมาไวกว่านะ
ครับมาไวครับ
คือตัวยอดนิยมเลย TF06 มาไวมาหนัก
ลูกก็ไม่ใช่ถูกๆหรอกพี่
ตอนนี้หายากด้วย
หายากด้วยแล้วปั๊มเป็น12 มิลใช่ไหม
2 มิลครับ
ใช่ครับ
เป็นไงไม่ดุ้งขับเหยียบมันไหมพี่
มันครับ
ขอลองแบบเหยียบสุดๆประมาณ104ได้ไหม
ไม่กล้าขับครับ
มันสูงเกิน <laughs> แต่รถไปได้นะพี่
ไปได้ครับพี่ไปได้ครับ
ไปได้แต่ว่ามันเร็วเกินนะ
เร็วเกินไป
สำหรับรถสูงๆอ่ะ
ครับ
ของผมแค่เหยียบได้120ผมก็ยกแล้วไม่ไหวกลัว
ครับ ใช่
ครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับเพื่อนๆใครที่มีรถตัวนี้นะกบดำก็เอามาให้ดูเป็นอีกรถอีกหนึ่งคันที่ว่า แต่งได้สวยนะครับ คือเขาเรียกอะไรมันเรียบๆนะเพื่อนๆเรียบๆเรียบๆแบงค์ปิดเรียบๆแต่ว่ามันลงตัวนะครับแล้วก็ เป็นรถที่น่าใช้และตอนนี้รถมันค่อนข้างจะหายากและที่สำคัญราคาไม่สูงกับแบงค์เนาะ
ใช่ครับ
ใครที่มีงบประมาณแบบแสนอัพก็หาได้นะตัวเนี้ยได้ไหมพี่ดุงได้ไหมพี่
สองนะถ้าท้องตลาด
สองฝ้าไหมจะขายอยู่เท่าไหร่สองกว่าป่ะ
สอง
2 กว่าครับ
รถหาตามท้องตลาดอะนะ
ครับ
ก็สองกว่าเพื่อนรถเดิมๆอ่ะ เพื่อนๆซื้อมาถ้าชอบทรงนี้นะ ซื้อมานะครับแล้วก็มาทำการเซ็ตช่วงลงช่วงล่าง ก็อีกปีละ200,000 กว่าบาทแต่เพื่อนๆจะได้รถที่มันสวยอย่างที่เราชอบและรูปทรงก็ผมบอกเลยไม่ตกยุคนะเพื่อนๆ ขับอีก10 ปีแม่งก็ยังมองดูดีครับคันนี้ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับรถที่ไม่สูง นะครับไม่สูงจนเกินงามนะครับ ขับเขิบก็ทรงตัวก็ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับ ใครสนใจก็ สอบถามข้อมูลกับดำได้นะครับหรือสอบถามข้อมูล RX 4x4 ได้นะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆได้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดติดตามให้กบดำนะครับถ้ามีรถสวยๆกบดำก็จะมานำเสนอเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ดุ้งมากพี่
ครับขอบคุณครับ
นี่ขอบคุณพี่ดุ้งนะครับขอบคุณแบงค์มากนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับ RX เขาจะมีรถอะไรมานำเสนอช่างแบงค์ อีกหลายคันใช่ไหม
หลายคันเลยครับแล้วจะมีคู่แฝด
ต่อ
อีกไม่นานนี้จะมีคู่แฝดคือเป็นม้ากระโดด วางหัวใจโตสองคัน
เฮ้ยคันนี้พี่รอชมอยู่นะ
แต่ไม่บอกนะหัวใจอะไร
คันนี้พี่รอชมอยู่ไม่บอกเพื่อนๆนะให้รอชม
บอกได้เลยอ่ะ สองคันเนี้ยมันแน่
แล้วได้ข่าวว่าเต็มด้วย
เต็มระบบเลย จัดเต็มเลย
นะครับ รอชมเพื่อนๆม้ากระโดดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับเพื่อนๆเป็นหนึ่งแนวทางนะครับอย่าลืมสนใจสินค้า ADM ก็กลิ้งกลางได้นะครับโอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ